โอเคครับ ก็สวัสดีครับ เจอกับการเฉลยโจทย์สอนภูมิศาสตร์ปี 67 ของเรา Progresso Step to Go อีกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ตรงนี้เรามีคอร์ส Full Package ของ Progresso Step to Go ครับ เป็นคอร์ส เนื้อหาและตะลุยโจทย์unseen กว่า 16 บทครับ ที่เราทำให้นะครับของ Progresso Step to Go ครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่น Full Package นะครับ ลดจาก 3,000 บาท เหลือ 2,500 บาทครับ เพียงแค่แชร์โพสต์ผ่าน Facebook และ Instagram พร้อมติด Hashtag ของเราเข้าไปครับ ก็ลดได้เลยนะครับไปเรามาเข้าตัวโจทย์กันดีกว่านะครับ ปึ๊บมาตัวโจทย์ครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะหน้าตัดชั้นดินที่ปรากฏบริเวณ tropical rainforest ก่อนที่จะเข้าถึงตัวโจทย์นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าชั้นดินมีอะไรบ้างครับ ชั้นดินของเราครับ ตาดินปกตินะครับ เริ่มแต่ตรงนี้ครับ O ครับ ออร์แกนิกครับ เป็นชั้นที่พบสารอนินทรีย์มากสุดนะครับ สารอนินทรีย์อะไรก็ตายตรงนี้นะครับ เกิดการพืชโตขึ้นคือเป็นชั้นที่เจอกับแสงแดดนั่นเองครับ ก็ต่อไปชั้น A ครับ topsoil เป็นชั้นที่มีแร่ธาตุนะครับ ชั้น E ครับ ชั้นที่เริ่มมีพวกแร่ธาตุนะครับ แล้วก็พวก organic matter ที่ย่อยสลายตรงนี้นะครับ ชั้น B ต่อไปชั้น B ครับ เป็นชั้นที่เริ่มมี สิ่งมีชีวิตที่ ย่อยนะครับ ไม่ใช่ย่อยครับเขาเรียกครับ deposit ที่เริ่มฝังตัวลงไปในดินแล้ว แล้วก็เริ่มมีพวก รับแร่ธาตุพวกเหล็กขึ้นมานะครับ ต่อไป C ครับ เป็นชั้นหินครับ เป็นชั้นหินที่ผุพังครับ ตัวของชั้น R ครับจำ R R ได้เลยนะครับ R คือ rock ครับ bedrock เหมือน Minecraft ครับ เป็นชั้นที่มีหินแน่นกระจุกตัวนะครับ นี่คือชั้นหินทั้งหมดของปกติของตามปกตินะครับ แต่ในจุดนี้ของเราครับ ถามเรื่องอะไรครับ ใน tropical rainforest ชั้นดินในแต่ละพื้นที่ของโลกต่างกันนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยครับ ชั้น soil horizon หรือชั้น O ครับ ก็จะเท่าเดิมครับ แต่ชั้น B ครับจะมีความหนามากครับ ก็จะมีพวกแร่ธาตุไอรอนออกไซด์อลูมิเนียมออกไซด์อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดินของ tropical rainforest นะครับ แล้วก็ชั้น C ครับ ชั้น E จะไม่มีนะจะไม่มีชั้น A นะครับ แล้วก็ชั้น O ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ตามปกติครับ ไม่มีชั้น A ไม่มีชั้น E แล้วก็ชั้น O ก็แทบจะไม่มีครับ แต่ชั้น B จะเป็นชั้นที่ใหญ่มาก มาตอบคำถามดีกว่าครับ ดินชั้น A หนากว่าดินชั้น O ทันหนากว่าไหม A กับ O ชั้น O อย่าลืมนะครับ ชั้น O แทบจะไม่มีเลยครับ ตรงนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งปอง ข้อ B ครับ ดินชั้น B หนากว่าดินชั้น A ถูกต้องไหมถูกต้องครับ หนากว่ามากด้วยครับ ดินชั้น A ถูกชะล้างเป็นดินชั้น B จริงไหม ไม่จริงครับ หรือว่า question mark ไว้ก็ได้ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ question mark ไว้ ดินชั้น B หนามาก ไม่ปรากฏดินชั้น O นะครับ ดินชั้น B หนามาก ไม่ปรากฏดิน ชั้น O นะครับ ชั้น B หนามากครับ ถูกต้องครับ หนามากครับทำให้ชั้น O ครับ ไม่เห็นดินชั้น O เลยครับ ก็ตรงนี้ครับ ก็ ผิดนะครับข้อนี้ผิดนะครับ ข้อ D ผิดดินชั้น B หนามากไม่ปรากฏดินชั้น O นะครับ เพราะว่าถึงชั้น B จะหนามากครับ แต่ชั้น O มันชั้น B มันไม่ได้ไปบังดินชั้น O ให้มันหายไปนะครับ ส่วนข้อ 4 ครับที่มัน ไม่ใช่มาสำหรับคนไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดจริงๆก็ผิดไปก็ได้ เพราะว่าชั้น A ครับ อย่าลืมนะครับ ใน tropical rainforest เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกตลอดแทบจะตลอดเวลาครับหมายความว่าถูกชะล้างได้ง่ายครับ ชั้น O เลยไม่มีนะครับ เหมือนที่เราอธิบายกันครับ ชั้น O ไม่มีไม่ใช่เพราะว่าชั้น B ครับ เป็นเพราะว่าฝนตกมามากครับไม่ดินชั้น O ถูกชำระล้างครับ ดินชั้น A ก็เหมือนกันครับ บางทีโดนชำระล้างครับ แต่ก็ไม่เป็นดินชั้น B นะครับ ชั้น A กับชั้น B คนละชั้นกันนะครับ ผิดนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ B ครับ ข้อ B ถูกต้องนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเจอกันอีกนะครับในครั้งหน้า แล้วก็อย่าลืมครับเรายังมีกลุ่มไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเนื้อหาเกี่ยวกับสวนและการเตรียม portfolio แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเชิญพี่ๆน้องๆพ่อแม่เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ในนี้นะครับ แล้วก็เรามาเจอกันครั้งหน้านะครับกับการเฉลยโจทย์นะครับ See you next time ครับ.